สวัสดีครับ ร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นนะครับพี่ช่างกำลังตัดขนน้องแมวนะครับ ตัวนี้
อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับ
เป็นทรงขนสั้นตัวสั้นเหลือครึ่งเซนไว้หน้ากลมนะครับ
ช่างลูกตาลกำลังตัดแต่งหน้ากลมให้กับน้องแมวอยู่นะครับ
เพื่อลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนพันกัน
อันนี้จะเป็นทรงบูนะครับ
เพราะน้องแมวส่วนใหญ่ที่เป็น
หน้ากลมตัวสั้นเหลือครึ่งเซนแล้วก็ไว้หาง
น้องแมวสายพันธุ์ขนยาวนะครับ ถ้าไม่ได้รับการแปรงขนอย่างทั่วถึงเนี่ยขนน้องจะจับกันเป็นก้อนนะครับทำให้เป็นสังกะตัง
อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนไม่ใช่ยาสมิวางยาสลบนะครับ
ขนสังกะตังมันจะทำให้เก็บความอับชื้น
เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะครับ
ไว้นะครับทำให้มีกลิ่นอับแล้วก็มี
นัดหมายกันก่อนล่วงหน้า 1 วันนะครับ
ผื่นแดงผื่นคันที่ผิวหนังของน้องแมวได้นะครับพี่ช่างก็จะ
ถ้าจะให้ไปรับส่งก็ได้นะเรามีบริการรับส่งด้วย
ทำการตัดขนสั้นให้
ค่ารับส่งตามระยะทางนะครับ
แล้วก็แต่ง หน้ากลมให้นะครับ น้องตัวนี้พี่ช่างไว้รองเท้าบูทให้ด้วยนะครับแล้วก็
รายได้ส่วนหนึ่งเราจะใช้ในการทำงานจิตอาสานะครับ ตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการนะครับตามมูลนิธิต่างๆนะครับ
ไว้หางเป็นทรงหางสิงโตคือให้เหลือแค่ส่วนปลายหางนะครับ เพราะว่าขนน้อง
ก็ อนุโมทนาบุญร่วมกันนะครับสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการของร้านนะครับ
พันกัน จนถึงปลายหางเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นพี่ช่างก็จะ
วันที่ 13 พฤษภาคม
สางให้ได้เฉพาะที่ส่วนปลายนะครับ
2564 นี้เราจะทำการย้ายร้านนะครับ ไป
ก็
จากโซนร้านต้นไม้นะครับไปสู่โซนร้านปลาหรือว่าสวนสัตว์เดิมนั่นเองนะครับ
ตัดเพื่อที่จะ ลดความร้อนสะสมในร่างกาย ลดความอับชื้นที่ผิวหนังและขนนะครับ
ห่างจากร้านเดิมอยู่ที่ 300 เมตรนะถ้าหาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้นะครับ
น้องจะได้ไม่มีกลิ่นอับแล้วก็ไม่มีผื่นแดงผื่นคันด้วย
ขอบคุณครับ
แล้วก็ลดการสะสมของเห็บหมัดได้ด้วยนะครับ ทรงขนสั้นจะดูแลง่าย อาบน้ำเป่าขนแห้งไวนะครับ แล้วก็ ช่วยให้เจ้าของแปรงขนได้อย่างทั่วถึงด้วยนะครับ
ไปกลับบ้านแล้วเร็ว
เสร็จแล้วสามารถที่จะกลับบ้านได้ลงตะกร้าเองเลย เป็นไงครับ น่ารักไหม ทรงขนสั้นเหมือนได้น้องแมวตัวใหม่ไปเลยนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรม.ขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะครับ
อันนี้เป็นกองขนนะครับที่ช่างสางออกมาจากตัวน้องแมวนะครับ
ส่วนน้องแมวตัวนี้พี่ช่างกำลังสางขนให้น้องนะ
เป็นขนที่เป็นก้อนสังกะตังติดแน่นติดกับตัวนะ
เห็นไหมว่า ขนที่พันกัน
พอสางออกได้นะครับเพื่อที่จะ
ที่ออกมาจากตัวน้องเนี่ยจะเป็นขนที่ตายแล้วนะครับ
ตัดลงกรรไกรนะครับนะครับ
พี่ช่างก็จะสางขนออกมาให้
เดี๋ยวช่างจะตัดเป็น
เพื่อที่จะไม่ให้ขนพวกนี้ติดกันเป็นแพอยู่บนตัวน้องนะครับ
กรรไกรให้อีกทีนะครับเราดูกันว่าตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไง
ไม่งั้นมันจะเก็บความอับชื้นไว้ที่ตัวน้องแมวนะ ทำให้น้องแมวไม่สบายตัว แล้วก็เมื่อสางขนเสร็จแล้วเนี่ยพี่ช่างก็จะตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัว น้องค่อนข้างดุนะพี่ช่างจะต้องใช้ความระมัดระวัง
ช่างสางขนให้เสร็จแล้วนะครับจะตัดกรรไกรขึ้นทรงไว้ก่อนนะจากนั้นไปอาบน้ำแล้วก็ตัดไกร
เพราะว่ากรรไกรที่พี่ช่างใช้นะมีความแหลมคม ต้องระวังไม่ให้น้องแมวหันมากัด
เสร็จแล้วจะมาแต่งละเอียดกันอีกทีหนึ่งนะครับ
มือช่างแล้วไม่ให้น้องแมวกัด
อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน
กรรไกรช่างด้วยนะเพราะว่า
โดยช่างลูกตาลนะครับอยู่ในสวนเกษตรมขอนแก่นนะ
อาจจะพลาดได้รับบาดเจ็บได้นะครับ
เบอร์โทรศัพท์ 0866404443 นะครับ
ต้องระวังทั้งความปลอดภัยของตัวช่างและความปลอดภัยของน้องแมวด้วยครับ
อาบน้ำตัดขนสุนัขและแมว ดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีนนะครับ
พี่ช่างก็จะสางขนให้เสร็จเรียบร้อย
รับหมด
ตัดด้วยกรรไกรทั้งตัวนะเพื่อ
มีบริการรับส่งด้วยนะครับ ติดต่อสอบถามนัดหมายจองคิวกันที่
ซอยขนให้บางลงแล้วก็ให้เข้าทรงเพื่อเป็นทรงกลมนะครับ
4443 นะครับ
พี่ช่างสางขน ออกให้แล้ว
ID Line 6404443 นะครับ
อันนี้จะเป็นทรงขนยาวกว่าการใช้ปัตตาเลี่ยนนะครับ
วันที่ 13 พฤษภาคมนี้เราจะทำการย้ายร้านนะครับจากเดิมที่อยู่โซนร้านต้นไม้นะครับ
เพราะว่าใช้ กรรไกรเนี่ยเราจะสามารถเลือกความยาวได้ตามที่ลูกค้าต้องการนะครับ
ไปสู่โซนร้านปลาหรือว่าโซนสัตว์เลี้ยงในสวนเกษตรมขนะครับ
จุดประสงค์เดียวกันก็คือช่วย
จะห่างจากร้านเดิมนะประมาณ 300 เมตรถ้าหาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามจากเบอร์
ลดความอับชื้นที่สะสมในร่างกายนะครับที่ผิวหนังและขน
แล้วก็
ทำให้
ID Line ที่เราให้ไว้ได้นะครับ
น้องแมวสบายตัวมากขึ้น ลดความร้อนสะสมในร่างกายน้องจะได้ไม่หอบในช่วงอากาศร้อนนะครับ
รายได้ส่วนหนึ่งจะใช้ในการทำงานจิตอาสานะครับตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการ
ลดการสะสมขนหมัดได้ด้วย
ตามมูลนิธิต่างๆนะครับ
เพราะว่าทรงขนสั้น ทรงกลมแบบนี้ก็จะดูแลง่าย
ติดตามผลงานจากทางเพจของเราได้นะครับ
นะครับเจ้าของก็จะได้แปรงขนได้อย่างทั่วถึงอีกด้วยนะครับ
อนุโมทนาบุญร่วมกันด้วยสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการของร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขนะครับ
ทรงขนแบบนี้ก็จะน่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะครับ ร้านเราอยู่ในสวนเกษตรมขอนแก่นนะครับวิดีโอที่เห็นอยู่นี้จะเป็นส่วนของร้านเก่านะ
ขอบคุณครับเดี๋ยวมาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ เห็นไหมลูก
ร้านเดิมเราจะอยู่ตรง โซนร้านต้นไม้ ตอนนี้เราย้ายมาอยู่โซนร้านปลาแล้วนะครับ หาร้านไม่เจอยังไงติดต่อสอบถามได้ที่เบอร์ 086 640 4443 นะครับ ร้านเราย้ายจากโซนต้นไม้ไปอยู่โซนร้านปลาแล้วครับ นี่จะให้ดูรูปนะครับที่พี่ช่างสางขนไว้ สางขนเสร็จก็ตัดขนด้วยกรรไกรทั้งตัว ที่ร้านจะรับอาบน้ำตัดเล็บเช็ดหูให้กับสุนัขและแมวดื้อดิ้นดุกัดสะบัดเหวี่ยงวีเรารับหมดนะครับ ไม่ใช้ยาซึมไม่